เอาลองเกินๆเหมือนกันนะครับ
จากมือใด แฟนเฮาสิกลับมาบ้าน นั่งคิดนอนนาน มือสงกรานต์บ่เห็นเจ้ามา กะวน กะวายคิดนำเขาหลายจนสิเป็นบ้า เป็นอย่างบ่เห็นโทรมา หาเวลา บ่ได้ สั้นบ่ เอาแค่นี้ไปยังแล้ว
โอ้ยมันจบโอ้ยมวนหลายคนเมืองบักหลายเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วโอ้
มันจำบ่ได้
จำบ่ได้เอาอีกเอาอีกโอ้มวนมวนมวน
คิดน้ำเจ้าหลาย
อืม
สิตายแล้วคนที่รอ นั่งกำมือถือจดจ่อ คนที่รอมันทรมาน สงกรานต์บ้านเฮา บ่เห็นหอดเงาเจ้าพัน มาตัวพี่นาด้านด้าน มือสงกรานต์ประหารใจยาย คิดนำเจ้าหลาย โทรหาสายกะบ่ว่าง มีไผ น้ออยู่ข้างข้าง อ้ายมีลางสังหรณ์ใจแท้
สุดยอด
อยากเว้าอยากจา โทรมารับสายแน่ มีหยังพอได้ซอยแก่ โทรมาแน่พอมีแห่งใจ มือใด อ้ายก็คอยลอง ลง มาตัวกันคักแท้น้อง เฮาทั้งสองเคยสัญญาไว้ ก่อนจากบ้านมา น้องห้องไห้ ว่าคิดน้ำลาย เดี๋ยวนี้บ่มีความหมาย คำสุดท้ายให้น้องโชคดี
คนชิงลุกเลย คนชิงลุกเลยนะครับ ก็เป็น เพลงที่แกแต่งขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ม่วนนะครับ ม่วนอีหลีนะครับ นี่ขนาด เล่าอายุปูนนี่นะครับ แต่ว่าเสียงนี่ยังมีพลังยังมีแบบ
70แล้ว
70แล้วนะครับ อายุสิ70แล้วนะครับ
เหลืออีก บ่ถึง2 เดือนเดี๋ยวกิน
2 เดือนกับ70นี่นะครับ เสียงดีขนาดไหนขนาด อายุแค่70นะครับ นี่นึ่งเสียงถึงขนาดนี้นะครับสำหรับผู้ลางคนนี่บ่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ ยอมรับเลยครับนี่ครับเป็น อาจารย์นักแต่งเพลงตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยนะครับ
มันนี่บ่ได้
ผมเป็นเด็กน้อย
มันเล่นเสียงแบบนี้กูมือดูอื่นลงอย่างเขามันใจสิขาดมันไปบ่ถึงโดดเพราะว่ามันปอดของเขาบ่ดีแล้วมัน
ที่ มัน ปอดเฮามันอันนี้แล้วเนาะนะครับ นี่คือปูชนียบุคคลอีกคนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับ เป็น คือเนี่ยอะไร ช้างเผือกนะครับ เป็นช้างเผือก แต่ว่า ผลงานเพลงเล่าหลายนะครับ แต่งไว้หลาย แต่งแบบบ่มีดนตรีแต่งปากเป่านี่นะครับ แต่ว่ามีความไพเราะเพราะพริ้ง แต่งไว้แต่บ่ได้มีโอกาสได้ใส่ดนตรีจนว่าเฒ่าเดี๋ยวนี้นะครับ แต่งไว้หลายแม่นบ่
มีเพลงหลายเพลงอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ดนตรีดอกเขาจะบ่ฮู้จักว่าหม้องใดมันผิดหม้องใดมันเขินเขาจะบ่ฮู้จักดอกเขาก็
บ่ได้ใส่ดนตรี แม่นนะครับ
ร้องไปเล่นๆไปซื่อๆจังซี้นะ
แม่นเป็นแต่งแบบเล่นๆนะครับเราแต่งแบบเล่นๆนะครับ
เออ
นอนไปเรามักแต่งเพลงนะครับ เป็น
แต่มาเขียนหนังสือก็เขียนเล่นไปซื่อ
มักเขียนหนังสือมัก อารมณ์ศิลปินหลายนะครับแต่กี้ผมเป็นเด็กน้อยเคยมาฟังเล่า นอนฟังเล่าร้องเพลงแต่งเพลงนะครับ
อดี
ซื้อ
ตก่อนก็เคยเป็นหมอลำจังซี้
อดีตเคยเป็นหมอลำมาก่อนนะครับ เป็นนี่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับตาทองใสนะครับ หรือว่าอาจารย์ทองใสก็ได้นะครับถ้าไป
คันอยู่ในคลื่นวิทยุนั่นบ่ได้ชื่อนี้ดอกเพราะว่า มันจะคันอยู่นำเวทีเนี่ยก็สิสุวรรณจังซี้นะ
อ๋อซื้อว่างไหนครับซื้อน้ำแฝง
ชื่อสุวรรณสุวรรณ นามแฝงสุวรรณนั่นล่ะ
ที่ นะครับ นี่ครับ ถือว่า บ่อยากให้สูญหายไปนะครับสำหรับผลงานเพลงของเราผมว่าจะเอาของเรานี่ไป บันทึกหรือว่าเอาไป